วันนี้เราจะพามาทำแกงคั่วฟักนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่หัวกะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมันนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ จนกว่าหัวกะทิของเราจะงวดลงแล้วก็แตกมัน กะทิเริ่มแตกมันนะคะ ก็ใช้พริกแกงเผ็ดทั่วไปของเรานี่แหละลงไปผัดนะคะ พริกแกงเผ็ดนี้ก็ตำเองแล้วก็แบ่งใส่ถุงไว้นะ เวลาจะใช้ก็นี่สะดวกเลย เราก็จะได้พริกแกงหอมๆแบบนี้พริกแกงหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นเนื้อหมูสะโพกนะคะ ใส่น้ำปลากันนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรส คนให้เข้ากันนะคะ ใส่กะทิของเพิ่มลงไปนะคะ ตามด้วยฟักนะคะ เกลี่ยสักนิดหน่อย ปิดฝาอบไว้ให้สุกนะคะ ปรุงรสต่อนะคะ ใส่ส้มมะขาม รสชาตินี้ก็ชิมเอาตามชอบนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ความหวานก็ตามชอบใจนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดหอมๆนะคะ ใบมะกรูดฉีก ปรุงรสชาติแล้วก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวจะใส่ใบโหระพาแล้วก็ยกลงค่ะ สุกดีแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะแกงคั่วส้มฟักนี้ก็จะให้รสชาติออกเปรี้ยวออกเค็มออกหวานนะคะ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แกงคั่วส้มฟักของเรา คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ